สวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กลับมารู้สึกตัวรู้ลมหายใจอยู่กับปัจจุบันกันบ้างหรือเปล่าครับ แล้วสักวันหนึ่งสิ่งดีๆเหล่านี้มันจะกลับมาหาตัวเราเอง วันนี้ผมก็มีนิทานเซนสั้นๆ ที่อยากเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องราวของเศรษฐีกับยาจก ฟังดูเหมือนแค่เรื่องเล่า แต่มันอาจทำให้เราหยุดคิด และกลับมาถามตัวเองว่า ชีวิตที่เรากำลังไขว่คว้าอยู่ทุกวันนี้ มันคือความสุขจริงๆหรือเปล่า ลองมาฟังกันนะครับ วันหนึ่งมีเศรษฐีคนหนึ่งเดินไปตามชายหาด เห็นยาจกคนหนึ่งนั่งตกปลาอย่างสงบ เขาจึงเดินเข้าไปไกลๆ แล้วถามด้วยความสงสัยว่า นี่เจ้า ทำไมไม่คิดหาวิธีที่จะตกปลาให้ได้มากกว่านี้ล่ะ เช่นว่าซื้อเรือมาสักลำหนึ่ง ก็ทานตอบว่า ทำไมข้าต้องทำเช่นนั้นด้วยล่ะ อ๋อ ถ้าเจ้าซื้อเรือ เจ้าก็สามารถไปตกปลาได้ไกลขึ้น และจับปลาได้มากขึ้นไง เออ แล้วหลังจากนั้นล่ะ เจ้าก็สามารถขายปลาได้เงินมากขึ้น ซื้อเรือที่ใหญ่กว่า และไปตกปลาได้ไกลขึ้น และจับปลาได้มากขึ้น เออ แล้วหลังจากนั้นล่ะ แน่นอน หลังจากนั้นเจ้าก็จะตกปลาที่นี่ได้อย่างมีความสุขกับชีวิต และหมดความกังวลใดๆได้นะสิ ยาจกก็ได้ตอบไปว่า แต่ตอนนี้ข้าก็ตกปลาอยู่ที่นี่ยังมีความสุขกับชีวิต และไม่มีความกังวลใดๆอยู่แล้วนี่ เศรษฐีนิ่งไป ไม่รู้จะพูดอะไร นิทานเรื่องนี้พาเรากลับมามองสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันว่าเรากำลังทำอะไร ชีวิตเราหมุนเวียนอยู่กับการดิ้นรน แสวงหา อยากได้ อยากมี อยากเป็น เรากำลังทำงานหนักเพื่อเก็บเงิน เพื่อขยับขยาย เพื่อให้ชีวิตเราสบายขึ้นในอนาคต แต่คำถามคือ ถ้าเป้าหมายสุดท้ายของเราคือความสุข แล้วตอนนี้เรามีความสุขหรือยัง เศรษฐีในเรื่องนี้เหมือนกับหลายคนในโลกยุคปัจจุบัน เขาไม่ได้ผิดที่อยากให้คนยากจนมีชีวิตดีขึ้น แต่เขาอาจลืมถามว่าดีขึ้นหมายถึงอะไร เรามักใช้มาตรฐานของตัวเองไปตัดสินผู้อื่น ว่าสิ่งที่เราคิดดีนั้นมันดีสำหรับเขาด้วยหรือไม่ ความคิดของเศรษฐีดูดีมาก เริ่มจากมีเรือเล็กๆ ตกปลาได้มาก ขายปลา ซื้อเรือ มีรายได้มากขึ้น แล้วในที่สุดก็มีความสุข แต่นี่คือความสุขแบบผ่อนจ่าย ต้องแลกเวลา แลกแรง แลกชีวิต เพื่อความสุขที่อาจได้ในสักวันหนึ่งในอนาคต ซึ่งเราไม่เคยแน่ใจเลยว่าวันนั้นจะมาถึงจริงไหม ตรงกันข้ามยาจกในเรื่องดูเหมือนไม่มีอะไร แต่เขากลับมีสิ่งที่หลายคนยังหาไม่เจอ เขามีความสุขในปัจจุบัน ไม่ใช่ความสุขที่ต้องรอไปถึงพรุ่งนี้ ไม่ใช่ความสุขที่ต้องแลกกับการเหนื่อยล้า แต่เป็นความสุขที่มาจากความพอใจ รู้จักพอ และเข้าใจชีวิตในแบบที่มันเป็นอยู่ พระพุทธเจ้าตรัสว่าความสันโดษเป็นทรัพย์อย่างยิ่ง คนที่รู้จักพอคือคนที่รวยที่สุด เพราะเขาไม่ต้องใช้พลังชีวิตทั้งหมดไปกับการเติมเต็มสิ่งที่ไม่มีที่สิ้นสุด ในขณะที่คนไม่รู้จักพอ ต่อให้มีทรัพย์สินพันล้านก็ยังรู้สึกขาดและทุกข์ใจอยู่ดี ธรรมะในเรื่องนี้จึงไม่ใช่การสอนให้ไม่ทำอะไร แต่สอนให้เรากลับมาถามตัวเองว่า เรากำลังทำเพราะอะไร และเราต้องการไปถึงไหน ถ้าเป้าหมายของเราคือความสุข แล้วเรากำลังเดินออกห่างจากมัน หรือเข้าใกล้มันกันแน่ บางทีเราอาจกำลังตกปลาอยู่แล้ว แต่กลับหลงคิดว่าต้องมีเรือใหญ่กว่านี้ ก่อนที่จะมีความสุขได้ ทั้งที่ความสุขนั้นอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวนี้ อยู่ที่ใจ ไม่ใช่อนาคตที่ยังมาไม่ถึง เพื่อนๆครับ สุดท้ายแล้ว ความสุขอาจไม่ใช่สิ่งที่เราต้องดิ้นรนไปหาที่ไหน แต่อยู่ที่ว่าเรารู้จักพอกับสิ่งที่มีแค่ไหน ขอบคุณที่รับฟังคลิปนี้จนจบ และขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ อยู่กับปัจจุบัน และเบากายเบาใจในทุกวันนะครับ และจงรับรู้ไว้เถิดว่า ความสุขไม่ได้อยู่ที่ว่าเรามีมากแค่ไหน แต่อยู่ที่ว่าเราพอเมื่อไหร่ เรียนรู้ที่จะอยู่ เรียนรู้ที่จะตาย สวัสดี